สวัสดีค่ะ ขายจังไดคะนี่
ไงครับ
ไอ้ผักขานี่
ขายกินละสิบบาท ถ้าเป็นถุงก็ยี่สิบ
อ๋อ ถ้าเป็นแบบนั้นสิ
อ่าแม่น
ไอ้อีมีต้นบักยมอยู่บ่
ไอ้ย่อมมันนะครับ
ต้นหยังอีกวะต้นหมากลิ้นฟ้ามีบ่
เป็นป้าไม่หมดแล้ววะเดี๋ยวยุถุงเดียวนี่ครับ
ฮะ
ขายอยู่บ้านเพิ่นขายหมดแล้ว
ลิ้นฟ้านะหมากอิหยัง
เพกาละอันเดียวกันเออกันเดียวกันนะครับคุณป้า
แน่ บ่ เอ่อต้นบักยมขายจั่งใดฮะ
เออยี่สิบบาท
อิหยังเกาะ
ยี่สิบ
อ๋อยี่สิบบ่หามาเลือกเอาแน่หามต้นใหญ่ๆนี่เนาะเนาะเลือกเอาแน่ต้นใหญ่ๆนี่
ต้นนั้นกันซ่าแล้ว
เอาสองต้น
ต้นยัง
ต้นบัก
ง
ยม ต้นเพกาเหลือต้นเดียว
ฝนตกมันลง
เอมีต้นดอกปีบบ่
อยู่ตรงนี้นะครับมาไม่ไม่ร่องไม่พ้นร่องไม่นานนี่มาเพียนบ่มีของ
อ๋อ ต้นนี้หยังคะนี่
ไอ้พวกเวอร์
มักเวอร์คือหมากหยังมะกรูดอะบ่
พวกเวอร์สมมังว่าที่เขาหลับหมูหลับงัวเอาไปใส่
แม่นบ่ เอาใบใส่บ่
งานบกกูดไปตั้งหางมันบกกูด
อ๋อ
นี่บ่ใส่หลานหัว
งานงานบกเวอร์บกเวอร์มันจะหอม
อ๋อ ผมผม กูนี่บ่ได้บ่ใส่
ฮะ
กูนี่บ่หอมตัวนี้
นี่ก็แล้วแต่คนมักคนคนเขาพวกอันอีสานจะแทนเขาใส่แต่บกเวอร์
เอาข้อยนึกว่ามันเป็น
อ๋อ
เอาต้นจักบาทนี่
เจ็ดสิบบาท
เอาเอาเอาไปจุนเอาต้น
เอามายกมาตัวใดจะเอา
เอาสองต้น
มักเวอร์หรือมักกูดได้หน่อยใส่ลาบ
บักกูดนี่ตั้งที่มันบักกูดนี่
มักกูดต้องห้าใส่มักกูด
ความหอมมันส่วนบักเวอร์บ่ได้
บ่
บ่เอ่อมี
เอาสองต้นเนาะ
มีต้นดอกจำปาอยู่บ่
เอาน้ำตาเอาหลายบ่
ผสมสีอะแหมสีผสมอะของเจ้าสีหยัง
ปลูกมันเป็นอันต้นเบี้ย
จ้าของเจ้าสีหยัง
ก็เป็นชนนี่ครับพี่ครับ
อ๋อบ่แม่นต้นสำสาขอโทษที่ต้นลีลาวดี
โอ้ว่าแต่มันเนี่ยสีอันดอกไอโอรสพวกอันแดงๆน้อย
เออข้อยมักสีนั้นมีบ่
นี่คือหลังล่าง
จ้า ต้นจักบาทต้นจักบาท
เดี๋ยวเขาเรื่องพลังมันก่อน
จ้า
นี่ผักหวานปลา
ใส่เอาไหม
เอามาลวกฝนตก
อันเด้นี่นี่นี่แม่นบ่นี่
เอียง
ผักหวานป่า
แต่ขาว
นี่ผักหวานกรอบ
เพื่อน
ฮะเอามันเป็นตาตายแท้เอาต้นใหญ่ๆนี่
มันเป็นต้นหนัง นี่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 แม่นบ่นี่นี่
แม่นบ่
ประมาณ
หวานนั่นโขดหินนั่น
อืมแม่นหยังสิบ่แม่น
ฮะ
แม่นอยู่บ่เออบ่แม่นว่ะ
บักนาวบักม่วงบัก
ต้นนู้นเลยฮะ
<laughs>
ยังไงกระเพาะ
หือแม่นบ่
นี่ต้นกระท่อม
แม่นบ่เอ๊ะ
นะต้นกระท่อมใหญ่อะ
กระท่อมก้านแดง
เอาเอาไปปลูกเอาไปปลูกเอาไหมเอาไหมเอาจากต้น
เขาจะส่งให้นะ
หือจักหาต้นไหมต้นจักบาท
ไอ้ต้นยังไง
เอาไปโหลดหาต้นแล้วสิโหลดหาอยู่หรอกเราใจดีอยู่
นี่นะนะเขาเรียน
พุ่นพุ่นพุ่นหมอนทองพุ่นห้ามเลือกมาจักสองต้นดู
มาต้องมาสองต้น
เอาไว้ปลูกเบิ่งนะว่ามันเป็นอย่างไรนั่นนั่นหมอนทองอ่ะ
มันเป็นตะคืนไหนอยู่ยังไง
บ่นะเอาไปเบิ่งโตก็ดูแลติล่ะ
ไอ้ก็สีครับ
เอามันคือเป็นอย่างสั่น
งอลง
โอ้ยมันสิบ่หักว่าเวลาข่อยใส่รถไปอ่ะ
บ้านไปเลยครับ
จักบาทอ่ะ
สามร้อย
ว้าย
<laughs> อันสีนี่ก็จะสีประกวดได้เลยสีอย่างนั้นสีขาวไม่ค่อยมี
ก็สิแพงแท้จักบาทนี่จ้ะ
ตัวละร้อยครับไอ้อันแก้วหิมาลัย
บ่ คือแพงตัวนี้มันเป็นกลุ่มบ่นี่มันเป็นกลุ่มอยู่บ่มันเป็น
ออแก้วบ้าน แม่ใบมันจะเป็นกลมๆมันๆจักหน่อยห้าใบเรื่องแย่เป็นอันแก้วบ้านเท่าทั้งหลัง
มันต่างกันจังได
มันต่างกันยังไงฟอร์มใบต่างกัน
บ่ดอกมัน
ดอกมันมันมันอันนี้เป็นต้นเป็นพ่วงจังหน่อยอันนี้มันเป็นต้นมันบ่พ่วงมันเป็นดอกซ้อน
บ่ข้อยอยากได้ต้นเป็นพวง
แม่นมันจะซ้อนจังหน่อย
หาม จักบาทก็
กระถางละร้อย
โอ้ยคือแพงแท้
โอ้ยบ่แพงดอกขายอาจารย์ที่เก้าวันละ
เอาหาม
นั่นนั่นต้นนั้นดินป้าไม่มีบอก
ต้นเล็กต้นเดียวเนี่ย
ใช่ใหญ่
นี่ต้นหนึ่ง
ต้นนี้บ่ต้นนี้
เอาสองเอาสองต้นลูกเอานี่ต้นหนึ่ง
ว่ามึงอันว่าการ
ฮะ
เอาต้นนี้ต้นหนึ่ง
ปลูกมันช่วยหมู่บ้าน
เอาสองต้นบ่
เออต้นใหญ่ๆ
เดี๋ยวก็จะสั่งไง
อยากแค่บาทไม่บาทไม่บาท
เออนั่นแหละ
บานจานหาพันต้นร้อย
สามตัวน้อย
แมน
เออต้นนึง
โยนเลยครับ
อุ้ยจักบาทดิเศร้าบาทมันบ่นี่
อันนี้ต้นละสองร้อยครับ
ว้าย
นี่นี่ต้นละร้อยนี่
เอาร้อยห้าสิบซะ
โอ้ยเอาเอาต้นไม้สักหันห้าร้อยห้าสิบ
บ่ข่อยมักต้นนี้
เพราะมันก็ได้กว่ากันเลือกกระถางกับแพงเรียกกระถางมาก
ข่อยมักต้นนี้
สองร้อยซะอาจารย์
เอาไล่เบิ่งดูจักบาท
อันนี้สองร้อยอันนี้เอาหัวนี่เจ็ดสิบนี่เจ็ดสิบ
เอาเดี๋ยวเราไม่มีที่ยังอยู่เลย
เนี่ยมันต้นมันยุ่งสูงสุด
นี่เป็นเรื่อง
อ่ามันยมสองต้นต้นละยี่สิบบาท
มัน มันตะลิ่งจริงอยู่นี่ตะลิ่งจริงอยู่
หืม
เรื่องจริงนั่นครับ
เจ๋งเราจะต้นนี้ต้นกระดิ่ง
อย่าง
อันนี้ปิ้ง
นี่มันบอก
ใช่บอก
อันนี้อันนี้สิบบาทมันบ่นี่ เหลือต้นเดียวนี่
โอ้ยแถมได้ตะวันจะรุ่นผมจะก็ได้มันเยอะต้นเดียวแถมให้อาจารย์ตอนขอสองร้อยซะ
เราต้น ใช้ต้น
หื
กระเดากระเดากระเดา
เอาเอาไหมลูกสะเดาสะเดาจักบาทเศร้าบาทมันบ่
ตัวกระเดา
ไหน
สะเดา
เราต้นละร้อยครับ
สะเดาอะนะ
โอ้เจ็ดสิบบาทผม ผมบอกแบบของน้ำเจ็ดสิบบาทตามต้นสองร้อย ราคาเดียวก็ไปนั่นเลยเอาจริง
ใช่
ฮะ
ใช่สะเดา
สะเดาอันมันเป็นสะเดาอันนั่นเด้
สะเดาหยัง
ใช่ไหม เหลือจะไป
เป็นสะเดาหยัง
อันนี้สะเดาเท่าไหร่
มันเป็นต่างกันยังไง
สะเดามันหมดแล้วมันเหลือจะไป
สะเดาขมมาบ่จะว่านี่
ฮะเท่าไหร่มัน
สะเดา สะเดา
เท่าไหร่มันจะขมน้อย
อ่ะ เอาโลดทำ ขมขมนั่นแหละมันเป็นยา
มันขมเท่าแมนขมห้าวเป็นมันมันมันเป็นอันมันหมดแล้วมันเหลือจะไป
เอามาเลือกเอา
ในต้นไหนล่ะ
เอาต้นครับมันกำลังเป็นดอก
ต้นไหนนี่ต้นนั้น
จักบาทเศร้าบาทมันบ่
เจ็ดสิบบาท
โอ้ยมันคือขึ้นคือน้ำแท้
โอ้ย เอามันมาขืนนั่นเลยมันไม่ทานมันแพงเกินไปนั่น
อุ้ยคืองามแท้นะ ฮะ
ฮะ
ฮะอ้ายคืองามแท้นั่น
นั่นแหละอันนี้เพิ่นจองไว้บ่จองไว้ฮะ
อันนี้ต้นละห้าสิบมันบ่ ต้นละห้าสิบมันบ่
จองไว้แล้วว่าจะไปฝ่ายเพิ่นเขาจะจองไว้เรื่องฝรั่งเพิ่นจองไว้ผมเลยมาเชียงไว้หาหม่องเชียง
ใช่ละสะเดาให้ที่ละ
นั่นแหละครับเลือกกันเลย
เอาให้เขาเรียก
กำลังเป็นดอกก็มีเป็นไว้
ใช่ละ
ยกเอาโลดหามนั่น เออนั่นแหละยกออกมาโลด
จะกด
สองต้นนี่ต้นหนึ่งนี่ นั่นละมันบ่มีต้นใหญ่ นั่นละ มันคือต้นหน่อยแท้เอาจักห้าสิบบาทไปหยัง ต้นนั่นน่ะ
โอ้ยหาสิบบาทมันก็มาแล้ว
จักบาทละนี่
ต้นละร้อย
ถ้าเกินห้าร้อยแล้วเอาคืนแล้วเด้อ
นี่ไหนมันถ้าออกจากร้านอยู่
อ่ะไล่เบิ่งดูจักบาท
หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก
นี่เด้เรื่องไว้เอาอยู่กูเนี่ยเอาอยู่
หกร้อย หกร้อยเดี๋ยวเดี๋ยวผมหาสุกที่นี่กัน
เอาต้นทุเรียนเอาแม่นบ่ ทุเรียนสองต้นบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เลี้ยงต้นไม้ก่อน ได้
โอ้ย จักได้ต้นมะฮุ่งนำแต่เดียว
ผักหวานสองร้อย ไป ต้นแก้วสองต้นสองร้อย ไป นี่ไรซ้ำกันเลย เอาเจ็ดสิบบาทสามต้นสองร้อย หกร้อยอันนี้ สิบสี่ สี่สี่ศูนย์ เจ็ดอันนี้สี่สิบบาท เจ็ดร้อยแปดสิบกระท่อมสองร้อย เก้าร้อยแปดสิบ
เก้าร้อยซะ
โอ้ยเก้าหาซะ
พออยากได้ต้นทุเรียนน่ะ
คุณเรื่องต้นละสามร้อยครับนี่ต้น
ว้าย
ต้นร้อยอันนี้ร้อยห้าสิบอันนั้นครับอันตัดหักแล้ว
ต้นจักบาทกว่านี้
ต้นละร้อย อันนี้ไม่ได้ตัดหักปลูกได้เลย อันนี้ตัดหักแล้วร้อยห้าสิบ แต่ยังมันไม่อยู่ครับปี
อ่าอ่าสิคอยเอาสองต้นก็ให้ใจายให้เจ้าพันหนึ่ง โอเค
โอ้ย
อะ
ต้นเดียวซะ
เอ้าก็จังสี่ตัว
เก้า